ทำแล้วนะคะทุกคนทำปลาร้าตอน เรามักน้ำอันนั้นไว้แล้วทุกคนน้ำเกลือไว้แล้วคืนหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็มาใส่ขลุ่นข้าวเกลืออีกทีหนึ่งค่ะทุกคน ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวก็สิ ใส่ห้ำใส่อะไรไปขั้นตอนก็สิ มักปลาร้าตอน
โอเค
เนี่ยทุกคน มันก็เลยแข็งเก่งเด้ง เกลือพ่ออะไรพ่อก็จะเป็นปลาร้าแบบนี้แหละ เหนียวเนื้อตัว ตัวปลามันจะแข็งเลยนะคะทุกคน ทีนี้เราก็มักเขาไว้ ประมาณเดือนหนึ่งได้กินเพราะ
อืม
เดือนหนึ่งจะปิ่นทุกคน
จะเป็นปลาร้าแล้ว
เป็นปลาร้า ถึงเอาห้ำลงยังบัดนี้
ไปกินชั่วๆกันนั่นแหละ ปีใหม่ สบายมาก
ขั้นตอนเอาห้ำลงนะคะทุกคนบัดนี้ <laughs> เอาห้ำลงใส่ค่ะว่ะ เนี่ย เข้ากัน
อืม มีหมด
มักเรียบร้อยแล้วก็มาตำนะคะทุกคน
ตำมันเข้าเกียร์
ตำปลาให้เข้ากัน
ตัวใหญ่มันขันบ่ได้ มันขันบ่ได้คนตำออก
ถ้าเราคั้นไม่ได้เราจะตำ
กากมัน <laughs> มีกากพอบ่กล้าขันเจ็บมือ
ทุกคน กลายเป็นปลา นี่ แค่นี้ก็ได้แล้วมั้งพ่อ ถึงเวลามักแล้ววันนี้ทิ่มใส่ถังไว้เนาะ
อ้าวบาดนี้ก็มักใส่ทางละแม่นี่
เป็นเดือนพูดเลยทุกคน นี่
ทางนี้ล่ะ ก็สิมักให้
เออปลาร้านะคะทุกคนบาทนี้
โอ
อื้ม
ย องตรงเนี่ย
แดงองตุงเกลือพออะไรพอเนาะพ่อเนาะ
อืม
ทำพอไหม
แค่นี้แหละ อืม
ไว้ฝากพี่ฝากน้องเวลาเราอยาก นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเข้ามาแล้วกันเนาะพ่อ
ขัน
คุยออกมาแล้วก็มา ล้างเก็บล้างห้ำออกมากับปลาย่างข้าวเหนียวตุ้ยโอ้โหเบิดเท่านั้นทุกคนเอ๋ย
โอ้ยมันบ่ บ่มุมมือพอ ตักมันตักยาก โอ้ยคักเลยแข็งใจดี
<laughs>
อ่ะ
คักบ่พ่อ
อืม พอแท้เลย บาดนี้
ตอนได้มากระแสแบบนี้แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วก็มามักแบบนี้
อืม
สิได้ผลเลย ติดไหมถังพอเต็มถัง
อืม
เต็มถังไหม
เต็มก็เต็มน้ำไปเลย เออ น้ำมันแข็ง ยังบ่ได้ซับ
ทำแต่ปลาร้าแต่ป่าเด้อลูกหลาน <laughs> จะได้โอ้คุณย่าว่าซั่น
อืม
มีแต่คลิปทำปลาว่าซั่นทำปลาทำปลาร้า ช่วงมันมีเราก็ทำไว้อยู่ไว้กินเนาะลูกหลาน เวลาป่าไม่มีหายากเราก็
ยาบ่มีแนวเฮ็ดลูกหลานเอ้ยก็มีเท่านี้แหละ
เออ <laughs>
อยากให้ลูกให้หลานได้เบิ่งคิดฮอดลูกฮอดหลานก็ได้
เออ
อืม มีปลาก็สะออน มันดูดน้ำออกมันเข้ามาในบ่
เออ
ดูดน้ำออก ตากแห้ง ปลาแล้วก็ บ่ได้กินดอกต่อไป
อืม
น้ำบ่มี
เบิดน้ำ
อื
คุยเต็มอืมตอนเบลอเลยพ่อ
มดู
ตอนใหญ่ๆ
มันก็สิบ่ได้ดอก
<laughs> เอาหมดทางเดียวหมดไหมพ่อ
ก็สิบ่หมดดอก สูสีหั้นน่ะ
เต็มถังแล้วก็ทุกคนเอ่ยเต็มถังแล้วนะคะหมกกอกแล้ว เออ ปลาร้าเต็มไหปลาไหลเต็มข้องแล้วว่ะ เออ
ก็ดีมั้ง กันบ่พอ
ไข่ทิมได้ทั่วเบิดเลย
พอดีมากเลยมาเนาะ
ดีเลยค่ะ เต็มเต็มถังมองกอก เต็มข้องเต็มไหเขาว่ะ เรียนเข้าไป
แตก แล้วถ้าถังบ่แตกก็ถังแตกนะ
น้ำจวกเลย
บ่เป็นแล้วมันก็ซึมออกหมดละความเค็มมัน สิเน่าละ ความเค็มมันซึมออกแล้วมันสิเป็นหยังก็เน่าละ ถังแตกถังบ่ซึมก็ โอเค
เหลือหน่อยนึง เรียนใส่เต็ม
เราสิจัดให้พอดีจังเลย แต่มันไข่กันก็สิพอดีกับฝามัน
ไข่ขึ้นมันพอดี
อืมมันบ่ไข่หลายมันบ่มัน ถ้ามันเป็นปลาร้ามันสิบ่ไข่หลาย มันเบ่งขึ้นแหน่ แล้วก็ยุบลง
เสร็จเต็มถังมะกอก เดี๋ยวเอาน้ำลงบาดนี่ น้ำนัวเทลงเลยพอ
น้ำปลาร้ามันเป็นเต้าหัวปีแท้
อืม โอ้ ทุกคนเอ๋ย <laughs> เป็นตัวหัวปีเพราะว่า
เต้าหัวปีแท
เอ้อ
มันเฮ็ดไว้มันเดียว
ผู้ดีทุกคน เต็มถังมะกอก
มักอัน
ปลาร้าตอนปลาร้าตอน
เอามามาอัน
มักเรียบร้อยแล้วที่นี่พูดแหละ เดือนหนึ่งแล้วค่อยมาไขมาเปิดกินนะคะทุกคน ทุกคน นี่เอาเกลือมักโรยหน้ามันไว้ คนเอ๋ยนี่ เกลือมักโรยหน้าไว้ปิดไว้ ขั้นตอน ก่อนเซตอ๋อนี่ ปิดไว้ ทีนี้ก็เอาห้ำลงปิดหน้ามันอีกทุกคน นี่ นี่แหละ ทิ่มไว้บัดนี้เป็นเดือนสองเดือนค่อยมาแกะกิน อย่างใดก็บ่มีเสีย การวิธีทำปลาร้าตอนนะคะทุกคนปลาร้าตัวใหญ่ปลาร้าเป็นตัว หมักไว้เลยทิ่มไว้บัดนี้ เป็นเดือนสองเดือนเวลาเราอยากกินยามใดเป็นปีสองปีก็เอามากินได้ทุกคน
โอเค
เรียบร้อย การทำปลาร้านะคะทุกคนเสร็จแล้ว ปิดเลย
โอ้ยแต่
แล้วก็ปิดนะคะทุกคน ไปตั้งไว้บัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาลูกหลานเจอกันใหม่นะคะลูกหลาน เอฟ ซี ขออยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปเด้อ เอฟ ซี ทุกกำลังใจ พี่น้องทางใต้ทางเหนือ